สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Flavor Time ค่ะสำหรับวันนี้ Flavor Time จะพาคุณผู้ชมมารู้จัก และสัมผัสบรรยากาศของโรงแรมสุดหรูที่ตั้งอยู่บนถนนศรีอยุธยา พร้อมทั้งพกพาความอร่อย ของขบวนพาเหรดบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันที่ชวนน่าลิ้มลอง ที่พร้อมเสิร์ฟความอร่อยให้กับคุณผู้ชมถึงบ้านแล้วค่ะ
You spent some time in the morning sun, but what goes up must come down. You can feel.
โรงแรมเดอะสุโกศลเนี่ยนะครับ จริงๆ ชื่อเดิมคือโรงแรมสยามซิตี้ เปิดให้บริการมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถ้านับณปัจจุบันก็น่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบสาม ปีนะครับ แต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราได้เปลี่ยนชื่อโรงแรมใหม่นะครับ ได้ทำการที่เรียกว่า rebrand เพื่อให้โรงแรมนี้มีความทันสมัยนะครับ แล้วก็สนองต่อความต้องการของลูกค้ากลุ่มใหม่ได้จึงเปลี่ยนชื่อเป็น The Sukosol มาได้ประมาณเกือบปี เป็นโรงแรมในเครือของ The Sukosol นะครับ ซึ่งจริง โรงแรมเราเป็นโรงแรมที่สามในเครือ มีโรงแรมที่เปิดก่อน สอง โรงแรมที่พัทยาคือสยามเบย์ชอร์และสยามเบย์วิล ปัจจุบันนี้เรามีโรงแรมในเครืออีกสองโรง คือที่เดอะสยาม นะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงเชิงสะพานกรุงธน แล้วก็มีโรงแรมน้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดเมื่อเดือนที่แล้วที่พัทยาชื่อโรงแรมเวฟนะฮะอยู่บริเวณพัทยากลาง โรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพเนี่ยนะครับเป็นโรงแรมที่เราเรียกว่าเป็น City Hotel เพราะฉะนั้น ลูกค้าส่วนใหญ่ที่จะมาใช้บริการก็จะเป็นลูกค้าทางด้านกลุ่มนักธุรกิจงานประชุมนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวบ้าง เพราะฉะนั้นบรรยากาศโดยรวมของโรงแรมก็จะเป็นลักษณะแบบ โรงแรมในเมืองหรือที่เรียกว่า City Hotel นะครับแต่สิ่งที่เราแตกต่างจากโรงแรมอื่นก็คือว่าเราจะ รักษาความเป็นเอกลักษณ์ของไทยในลักษณะที่ทันสมัยนะฮะมีความเป็น ศิลปะ เนื่องจากว่าภาพลักษณ์หลักของโรงแรมเดอะสุโกศลคือครอบครัวของคุณกำลาสุโกศลเนี่ยเป็นคนรักศิลปะและดนตรี เพราะฉะนั้นบรรยากาศก็จะเป็นในลักษณะเหมือนกับเข้ามาในโรงแรมแล้วก็มีงานศิลปะมีบรรยากาศเหมือนอยู่ในบ้านนะครับที่มี ความสวยงาม นะครับ แล้วก็สะดวกสบาย แต่ก็ยังรักษาความเป็นบริการแบบสากลสำหรับนักธุรกิจอยู่
Yeah, yeah, yeah. 'Cause you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Yeah, you make me feel like I've been locked
เรามีทั้งหมด ห้าร้อย ห้องนะครับ มีห้องพัก สี่ ประเภทให้แขกเลือก ก็คือห้องที่ราคาประหยัดที่สุดในโรงแรมก็จะเป็นห้องที่เรียกว่าเป็น Deluxe นะฮะ ห้องถัดมาก็จะเป็นห้องคลับสยาม Deluxe ในวงการโรงแรมเราจะเรียกเป็นห้อง Executive Floor สำหรับนักธุรกิจที่อยากได้ห้องที่ใหญ่ขึ้น มีบริการมากขึ้น แล้วก็มีห้องสวีท ห้องสวีทก็มีทั้งสุโขทัยสวีท มีอยุธยาสวีท นะฮะ ก็ถือว่าเป็นห้องสำหรับแขกที่ต้องการความเป็นพิเศษนะครับ สูงสุดของโรงแรม
And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh,
ห้องที่จะพาท่านมาชมเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ประเภท ประเภทแรกนี่คือห้องสยามดีลักซ์ ถือว่าเป็นห้องที่เป็นมาตรฐานทั่วไป มีทั้งห้องเดี่ยวห้องคู่นะครับ ในห้องก็จะมีโต๊ะทำงาน มีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานนะครับ แล้วก็เป็นห้องที่อาจจะราคาประหยัดที่สุดในกรณีที่ท่านต้องการจะเลือกพัก
Oh yeah. Oh yeah.
Bring the action.
Rock and roll. Everybody, let's lose control. All the problems, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no. Hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more.
ห้องประเภทที่สองที่ท่านจะได้ชมคือห้องคลับสยามสวีทนะครับ อันนี้เป็นห้องสวีทหรือห้องสูทห้องชุด ซึ่งจะมีไว้บริการสำหรับแขกที่ต้องการส่วนที่เป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นห้องนอนนะครับ อยู่ติดในห้องเดียวกัน ห้องนี้จะอยู่ในบริเวณตั้งแต่ชั้น สิบแปด ขึ้นไปถึงชั้น ยี่สิบสาม ก็จะได้วิวของกรุงเทพนะครับที่สวยงามแล้วก็มีความเป็นพิเศษมากกว่า
Next to me, and I realize the blame is on me. 'Cause I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now, flew me to places I've never been. Till you put me down, oh, I knew you were trouble when you walked in. So shame on
แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับ แขกที่พักในห้องคลับสยามสวีทเนี่ยมีคลับสยาม เลาจ์นะฮะหรือเป็นเลาจ์พิเศษที่แขกเนี่ยสามารถใช้บริการอาหารเช้า บริการนั่งเล่นระหว่างวัน มีบริการอินเทอร์เน็ตนะฮะมีห้องสมุดเล็กๆสำหรับนั่งพักผ่อน และในตอนช่วงค่ำก็สามารถใช้บริการ Happy Hour นะครับก็จะมีบริการ เครื่องดื่ม อาหารว่างนะครับรวมอยู่ในบริการของห้องพักโดยที่แขกเนี่ยไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะฮะเนื่องจากว่าค่าห้องพักในส่วนของคลับสยามสวีทเนี่ยจะรวมถึงบริการพิเศษเหล่านี้ด้วย อีกประเภทหนึ่งคือห้อง Family Room นะฮะอันนี้มุ่งไว้ให้บริการสำหรับลูกค้าที่มาพักเป็นครอบครัว มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกที่จะพักมาอยู่ในห้องเดียวกัน ห้องก็จะมีความกว้างเป็นพิเศษ นะฮะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะไว้รองรับแขกที่มาเป็นครอบครัวนะฮะ
Me to places I've never been. Till you put me down. I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Yeah. Now I'm lying on the cold hard ground. Oh, yeah. Trouble, trouble, trouble. Trouble, trouble, trouble. And the saddest fear.
แน่นอนนะครับโรงแรมมีสระว่ายน้ำอยู่ที่ชั้น
Pay for everything that's on
เจ็ดบนดาดฟ้า
So everything is on me. Got them girls going Cyndi Lauper, Gaga, and a little blondie. If you ain't drunk, then you're in the wrong club. Don't feel sexy, you're on the wrong beach. Tell the bar that we don't want no glass, just bottles and I'm buying everybody one each. Yeah, so bring the verb, click out. Think about to hit the big three out. Party like it's carnival in Rio.
มี
Life's too short,
ฟิตเนส
be out.
เซ็นเตอร์
We live,
นะครับที่ให้บริการทางด้านการออกกำลัง
we try, we kiss, we fight. Also, we can have a good time, yeah. I'm in it busy looking for the next top model who's wearing
แล้วก็บริการสปาก็ให้บริการโดยพนักงาน แล้วก็บริหารโดย Lotus Spa of Siam นะครับซึ่งเป็นการให้บริการสปาของเรามีทั้งนวดแบบไทย นวดแบบ สากลนะครับแล้วก็มีการให้บริการทำเป็น Beauty Spa หรือสปาเพื่อความงามด้วย ซึ่งเราให้บริการเฉพาะแขกที่อยู่ในโรงแรมนะครับที่มาพักแล้วก็ ต้องการใช้บริการสปา อันหนึ่งที่เป็นคอนเซปต์ของโรงแรมก็คือว่าเราจะจัดคอนเสิร์ตนะฮะประจำปีจะมีกิจกรรมทางด้านดนตรีแล้วก็สิ่งบันเทิงเนี่ยอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้อื่นๆก็คงมีร้านขายของที่ระลึกนะฮะเราเรียกว่าบ้านสยาม มีร้านขายเครื่องประดับ มีบริการลิมูซีน นะฮะแล้วก็มีบริการ เคาน์เตอร์ทัวร์นะครับก็ครบ วงจรสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางแล้วก็ต้องการ การบริการทางท่องเที่ยวอื่นๆนอกเหนือจากการพักที่โรงแรม
You don't get them girls loose, loose. You don't get the world loose, loose. You don't get money,
Mister Worldwide.
But I do, I do. You don't get them girls loose, loose. You don't get the world loose, loose. You don't get money, oof, oof. But I do.
วันนี้จะมาแนะนำห้องอาหารต่างๆของทางโรงแรม The Sukosol นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ห้องอาหารจีนหลินฟ้าค่ะ เป็นห้องอาหารจีนสไตล์กวางตุ้งนะคะ บริการอาหารจีนนะคะ มีที่ขึ้นชื่อของโรงแรมของเราก็จะเป็นติ่มซำนะคะ ห้องอาหารจีนเราเปิดบริการสองรอบนะคะ รอบ lunch จะเปิดเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ดินเนอร์นี่จะเปิด หกโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
thirty thousand people in here know me. eighty thousand people in London, Wembley. ninety thousand people
นอกจากนี้แล้วโรงแรมเรายังมีห้องอาหารญี่ปุ่นนะคะ เปิดให้บริการลูกค้าจะอยู่ชั้นสองของโรงแรม นะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งของโรงแรมเรานะคะ เวลาเปิดปิดสองรอบเหมือนกันค่ะ
They can't, they won't, they never will. Stop the party. They can't, they won't, they never will. Stop the party.
แล้วก็จะมีอีกห้องอาหารหนึ่งก็คือห้องอาหารไทย Spice Alive ไทยฮาลา Restaurant นะคะ ห้องอาหารไทยของเราเนี่ยบริการอาหารไทยสไตล์คลาสสิกนะคะ รสชาติดั้งเดิม แต่ว่าเป็นอาหารฮาลาลเพราะว่าเราได้คัดเลือกวัตถุนะคะ ที่ผ่านการตรวจ แล้วจากคณะกรรมการอิสลามประจำประเทศไทยนะคะ
Stop skipping when you look at me like that. And there's no need to worry when you see just where we're at. Just please don't say you love me, 'cause
แล้วก็อีกห้องอาหารหนึ่งนะคะ คือห้องอาหารหลักของโรงแรมเราก็คือห้องอาหารปทุมมาศนะคะ เป็นห้องอาหารบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ ห้องอาหารแห่งนี้ เป็นที่รวมของอาหารที่เราคัดเลือกจากห้องอาหารต่างๆของโรงแรม เรานำมาเป็นเมนูหนึ่งในเมนูของบุฟเฟ่นานาชาติของเรานะคะ บุฟเฟ่ lunch บุฟเฟ่ Sunday brunch นะคะ แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ดินเนอร์นะคะสำหรับห้องอาหารบุฟเฟ่นานาชาติของเรานะคะ เราเปิดบริการตั้งแต่ breakfast นะคะตีห้าครึ่งนะคะ แล้วก็มื้อกลางวันเริ่มที่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ ดินเนอร์ปิดเที่ยงคืนนะคะ ส่วนบุฟเฟ่เนี่ยเราจะปิดที่สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some
คอนเซปต์ของห้องอาหาร International Buffet ของเรานะคะ คอนเซปต์ก็คือจะเป็นอาหารหลากหลายชนิด เป็นอาหารนานาชาตินะคะ มีทั้งไทย จีน ญี่ปุ่น แล้วก็ยุโรปนะคะ ผสมผสานกันไป เมนูเนี่ยเราจะเปลี่ยน ทุกๆวันนะคะ ให้สลับสับเปลี่ยนให้ลูกค้าไม่ให้เกิดความรู้สึกเบื่อนะคะ แล้วก็จุดเด่นของห้องอาหารนี้ก็คือเราจะมีหลาย Live Cooking Station นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pasta Station นะคะ เป็น Carving นะคะ หรือจะเป็น Grill Station นะคะ แล้วก็เราจะเน้นที่ซีฟู้ดนะคะ มีทั้ง Alaska King Crab นะคะ ซีฟู้ดที่เราเลือกมาก็สดใหม่นะคะ ทุกวันนะคะ และนอกจากนี้แล้วเรายังมีอาหารไทยนะคะ เมนูต่างๆที่เราคัดเลือกสร้างสรรค์มา เราจะเน้นที่ความต้องการของลูกค้าเป็นหลักค่ะ
I call that getting swindled and pimped. I call that getting tricked by business. That shirt's hella dough. And having the same one as six other people in this club is a hella don't. Peep gang, come take a look through my telescope. Tryna get girls from a brand, man, you hella won't. Man, you hella
มาตรฐานในเรื่องอาหารของโรงแรม The Sukosol นะคะ เราจะ เน้นเรื่องความหลากหลายนะคะของเมนูแต่ละห้องอาหารนะคะ แล้วก็คุณภาพรสชาติเป็นหลักนะคะ ส่วนมาตรฐานในเรื่องการบริการของโรงแรม The Sukosol เรานะคะ พนักงานทุกคนที่นี่จะได้รับการฝึกอบรมนะคะ ให้ได้ standard มาตรฐานโรงแรม ห้า ดาวนะคะ แล้วก็ การบริการของเราจะเน้นเรื่องการบริการด้วยใจนะคะ เน้นให้ลูกค้ามีความพึงพอใจสูงสุดนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องความเป็นไทยนะคะ เพราะว่าความเป็นไทยจะ เราจะสอนพนักงานให้รู้จักนอบน้อมนะคะ แล้วก็ มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็การบริการนั้นให้ออกมาจากใจค่ะ เมนูไฮไลท์ของบุฟเฟ่นานาชาติของเราจะอยู่ที่ Sunday Brunch นะคะ เราจะมีโฟกรานะคะ ให้ลูกค้า ได้เลือก cooking นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Sauce นะคะ หรือจะเป็น Raspberry Sauce นะคะ นอกจากนี้แล้วไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือจะเราจะเน้นซีฟู้ดนะคะ มีปูทะเลนะคะ มี Alaska King Crab นะคะ มี Oyster นะคะ ให้ลูกค้า สำหรับที่ชื่นชอบอาหารทะเลนะคะ ใน Sunday Brunch ของเรานะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบบุฟเฟ่เป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นมาสามจ่ายสองนะคะสำหรับมื้อกลางวัน มาสี่จ่ายสองสำหรับมื้อเย็นนะคะ หรือมื้อค่ำนะคะ ทุกวันนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามทางห้องอาหารได้นะคะ โปรโมชั่นนี้เราจะมีไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ ส่วนราคาบุฟเฟ่มื้อกลางวันจันทร์ถึงวันเสาร์จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ บาทนะคะ Sunday Brunch จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะต่อหนึ่งท่าน บุฟเฟ่ดินเนอร์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งท่านนะคะ ความพิเศษของบุฟเฟ่ของเราก็คือ Sunday Brunch นะคะ เราจะเสิร์ฟ Sparkling Wine Free Flow ตลอดนะคะ เป็น Complimentary ให้กับลูกค้านะคะ
Can't believe my eyes, yeah, she's winning. She's another one of them.
อยากจะเชิญชวนผู้ชมทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะมาลิ้มลองอาหารห้องอาหารต่างๆของโรงแรมเดอะสุโกศลของเรานะคะ ของเรามีหลากหลายรูปแบบให้ท่านเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติ อาหารจีน อาหารญี่ปุ่น หรือแม้แต่อาหารไทยนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาใช้บริการของเรานะคะ
สำหรับท่านที่สนใจอยากจะมาใช้บริการนะครับ คงอยากจะทราบว่าโรงแรมเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างสำหรับทางด้านห้องพักเนี่ยก็จะมีแพ็กเกจแต่ละช่วงเทศกาลที่จะเป็น High Season Low Season แนะนำงี้ครับว่าโรงแรมนี้มีเว็บไซต์นะครับท่านสามารถคลิกไปดูที่ สุโกศล hotel dot com นะฮะแล้วที่เว็บไซต์ของโรงแรมเนี่ยก็เราจะมีโปรโมชั่นเนี่ยอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ
Feels right, boy, so fine.
ผมอยากจะขอแนะนำบัตรสมาชิกนะครับเป็นแพ็กเกจสำหรับใช้บริการที่โรงแรมเดอะสุโกศลส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น voucher นะครับในการรับประทานอาหาร ซึ่งจะมีหลากหลายที่เราให้บริการอยู่ในหลายๆห้องนะครับ แล้วในแพ็กเกจนี้เนี่ยท่านจะได้รับบัตรสมาชิกนะครับเดอะสุโกศล กูเม่คลับซึ่งบัตรสมาชิกเนี่ย เรียนยืนยันได้เลยว่าจะเป็นบัตรสมาชิกที่ทางโรงแรมเนี่ยให้ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านสมาชิกนะฮะและนอกเหนือจากนี้เนี่ยนอกจาก voucher ที่ท่านจะได้รับในแพ็กเกจนี้เนี่ยนะครับก็ยังจะมีบัตร ห้องพัก ไม่ว่าจะอยากพักที่เดอะสุโกศลกรุงเทพหรือที่โรงแรมในเครือที่พัทยา รวมถึง ในวันเกิดได้รับเค้กฟรีนะครับเป็นอภินันทนาการแล้วก็ยังมีสิ่งลันพลน้อยซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะให้อภินันทนาการสำหรับท่านที่สมัครแล้วก็เป็นสมาชิกของ สุโกศลกูเม่คลับนะครับก็ขอเรียนเชิญถ้าสนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาได้ที่โรงแรมนะครับเราจะได้ให้ข้อมูลท่าน
Drop the bomb, let me feel the beat. Pull to the sky.
วันนี้ถ้าเกิดท่านชมในรายการแล้วมีข้อสงสัยต้องการคำถามหรือยังได้รายละเอียดไม่เพียงพอเนี่ยนะครับ ขอเชิญท่านต่อกับเราได้ ถ้าทางเว็บไซต์ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุโกศลโฮเทลส์ ดอท คอม นะฮะในนั้นก็จะมีข้อมูลพื้นฐานนะครับ หรือถ้าท่านอยากจะติดตามข่าวสารนะครับ ความคืบหน้าโปรโมชั่นต่างๆ ก็สามารถเป็นแฟนใน Facebook นะครับของเราได้ก็ search คำว่า The Sukosol Hotels นะครับ แล้วก็เป็นแฟนเพจได้ หรือถ้าต้องการข้อมูลโดยตรงนะครับ ก็ติดต่อทางโทรศัพท์นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบโทรศัพท์นะฮะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือถ้าอยากติดตามทางด้าน Twitter นะครับ รวมทั้ง Foursquare เนี่ย เราก็มี ไว้ให้ท่านติดตามด้วยเช่นเดียวกัน การเดินทางมาที่โรงแรมเดอะสุโกศลก็ไม่ยากนะครับ ถ้าท่านมาทางรถไฟฟ้าท่านลงที่สถานีพญาไทมองหาป้ายบอกทางนะฮะ ก็จะมีป้ายบอกทางตั้งแต่ท่านออกจากตัวรถไฟฟ้าเลยว่าโรงแรมเดอะสุโกศลอยู่ที่ไหนนะฮะ ใช้เวลาเดิน ผมว่าไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ จากสถานีรถไฟฟ้า หรือถ้าจะใช้ Airport Link นะฮะ ของเราก็อยู่สุดสายของ Airport Link ที่สถานีพญาไทเช่นเดียวกัน สำหรับท่านที่มารถส่วนตัวนะครับ หาไม่ยากครับของเราอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเดชา หรือเยื้องกับวังสวนประกาศบนถนนศรีอยุธยานะฮะ จะมาทางอนุสาวรีย์ก็สะดวกนะครับ หรือจะมาทางถนนพระรามเก้าก็ได้นะครับ เป็น เป็นจุดที่หาได้ไม่ยากนะฮะ ก็ลอง Google Map ดูนะครับ โรงแรมเดอะสุโกศลนะฮะ เลขที่ สี่เจ็ดเจ็ด ถนนศรีอยุธยา ผมก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ดูรายการในวันนี้แล้วท่านสนใจ นะครับ อยากจะมาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นห้องพัก อาหารและเครื่องดื่มนะครับ หรือบริการสปาก็ดีเนี่ย ทางโรงแรมเดอะสุโกศลอยากขอเรียนเชิญให้ท่านมาใช้บริการ เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่ท่านได้รับทราบข้อมูลแล้วก็ชมผ่านทางรายการเนี่ยเป็นจริงอย่างที่ท่านได้เห็นผ่านทางสื่อหรือไม่นะครับ หวังว่าเราจะได้มีโอกาส ต้อนรับท่านแล้วก็ให้บริการท่านเป็นลูกค้าประจำของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณและขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ
Love roller coaster up and down,
โรงแรม The Sukosol กรุงเทพ พร้อมให้การต้อนรับและบริการทุกท่านด้วยรอยยิ้ม และไมตรีแสนอบอุ่น หากท่านใดกำลังมองหาที่พัก หรือพาคนที่คุณรักมารับประทานอาหารในบรรยากาศสุดพิเศษแบบนี้ อย่าลืมนึกถึงที่นี่นะคะ ติดตามและรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube และ Facebook FlavorsTime สำหรับสัปดาห์หน้า เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศของโรงแรมสุดหรูที่ไหน ห้ามพลาดนะคะ วันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ
Love is nice when it's understood. Even nicer when it makes you feel good. You got me tripping why I love you so. Come on, baby, let the good times roll. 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 Come on, baby, let the good times roll.